Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเบนซ์นาทีบาปทุกท่านนะครับผมคุยข่าวกันก่อนเลยกับช่วงนาทีบาปคอนบ่าวหรือนาทีบาปข่าวบอลนั่นเองครับผมมีรายงานในช่วงตี 3ที่ผ่านมานะครับบอกว่าเอ็มบัปเป้แจ้งกับสโมสรเป็นจดหมาย สีขาวๆเลยนะครับผมจดหมายจากเป้ประมาณนี้นะครับผมว่าเขานั้นไม่ต้องการที่จะใช้ออปชั่นในการต่อสัญญาเพราะเมื่อฤดูกาลก่อนเอ็มบัปเป้เกือบที่จะได้ย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วแต่สุดท้ายนะครับผมคดีพลิกเขาอยู่ที่ปารีสต่อและมีการเซ็นสัญญากันต่อไอ้สัญญาใหม่ที่เพิ่งเซ็นกันเมื่อปีก่อนนั้นคือ2ปีบวกออปชั่นเพิ่มนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเอ็มบัปเป้สถานีต่อไปจะเป็นทีมไหนหรือจะอยู่ที่ปารีสกันต่อคอมเมนต์มาได้ว่าเอ็มบัปเป้จะไปไหนประธานเป้ของเรานั่นเองนะครับผมส่งจดหมายให้กับสโมสรเป็นจดหมายจากเป้นะครับผมส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆการันตีความปลอดภัย 100% ในเรื่องสถาบันการเงินไม่ต้องไปที่ไหนไกลครับผมทางเข้าหน้าช่อง TikTok เหมือนเช่นเคยใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วทั้ง3ช่องทางสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ1คู่เหมือนเช่นเคยที่เบนซ์นาทีบาปจะหยิบยกมาพรีวิววันนี้นะครับผมโปรแกรมฟุตบอลอาจจะดูเบาบางลงไปบ้างพอสมควรแต่สำหรับสายนักลงทุนไม่ควรพลาดนะครับผมไปกันที่ศึกกระชับมิตรทีมชาติระหว่างสเปน U21 พบกับเม็กซิโก U23 นะครับเอาจริงๆบอลกระชับมิตรทีมชาติเป็นอะไรที่เราคาดเดาได้ยากอยู่แล้วแต่คู่นี้บอกได้เลยว่าแฮนดิแคปสวยจัดๆเลยมาดูผลงานของฝั่งสเปนกันก่อนเลยดีกว่าครับผลงาน10เกมหลังสุดที่ลงเตะแบบโหดจัดๆเลยเป็นการชนะ8เสมอ1และแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นส่วนฝั่งทีมชาติเม็กซิโก U23 นะผลงานพวกเขานั้นไม่ได้ขี้เหร่เลย10เกมหลังสุดที่ลงเล่นชนะ6เสมอ3และแพ้ไป1เกมด้วยกันกับเลทกำแพงที่เปิดมาให้สเปน U21 ยิง1เมล็ดถึงจะเสมอตัวนะครับคู่นี้เบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ไปที่สเปน U21 บอกได้เลยว่าฟอร์มสเปน U21 ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเยอะพอสมควรนะครับรอเมล็ดที่2แบบสวยๆดีกว่านะผมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.